ดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปวิดีโอ เอ่อ ที่เราไป สำเพ็งมานะ ไปซื้อสกุชชี่ที่สำเพ็งก็จะมีของขายกับของ เรานะ ก็คือบอกไว้ก่อนเลยนะคะ เราจะไม่ขายทาง ไอ จี ไลน์ หรือ Facebook Instagram อะไรทั้งนั้นนะคะ หรือว่ารวบรวมเลยคือเราไม่ขาย เลยแบบส่งไปรษณีย์นะ เราจะขายกับเพื่อนเรากับคนที่เรารู้จักนะคะ ก็เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ ก็แอชเชอร์อะไรอย่างงี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรือว่าถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็จะมีอยู่ในถุงแดงทั้งหมดเลยนะ เป็นถุงที่เราเอาไปเองนะคะ อันนี้ถ่ายบนที่นอนนะคะ <coughs> ก็ไปดูของขายกันก่อนนะ เดี๋ยวเราขอแยกก่อนนะ ก็ของขายนะคะ ก็แยกเสร็จแล้วนะ ก็มาดูอย่างแยก เอ้ย ขอโทษนะคะ ขอโทษที่พูดไม่ไม่ชัดนะคะ ก็อย่างแรกกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ รอเรือนะคะ อย่างแรกนะคะ จะเป็น <coughs> พวก แพนมินิแพนด้าบันนะ ที่เราซื้อมานี่นุ่มหมดเลยนะคะ จะเป็นพวกมินิหมดเลยนะคะ ที่ซื้อมาขายนะ เราไม่ขาย เราขอย้ำนะคะ ไม่ขายทางไหนทางนั้นนะคะ ไม่ขายทางไปรษณีย์ ไม่ขายทาง Facebook Instagram อะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวก่อนหมดหรือยังเอ่ย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนหรือเสียงกระทืบเท้าก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็โอเคหมดแหละ <coughs> แพนด้าบันจะเยอะสุด เยอะมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ ก็จะเป็น มีห้าแบบ ห้าสี เอ้ย ห้าแบบห้า ก็จะมีห้าอันรวมๆนะคะ ก็ อย่างแรกก็จะเป็นเนี่ยสองอย่าง อย่างแรกกับอย่างที่สองนะคะ ก็จะเหมือนกันนะคะ แป๊บนึง ถ้ามืดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเราปรับเพิ่มแสงแล้วนะ อย่างแรกนะคะ จะเป็นแบบแลบลิ้นเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นสีขาวแบบ บดชมพูนะ ก็จะรวมสองอันเลยนะ ก็อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นแพนด้าเหมือนกัน สีชมพูนะ หน้าสามหน้านี้เหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าสีจะไม่เหมือนกันนะ สีชมพู สี สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีเขียว เขียวออก สีเหลืองเรืองแสงนี่แหละนะ ก็ อย่างต่อไปนะคะ ก็ <coughs> เมื่อกี้กล้องล้มก็ต้องขอโทษด้วยนะ ก็ เรียงออกมาให้หมดเลยแล้วกันนะ ก็ยังจะมีอย่างนี้แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นพวกขนมปังแผ่นมีสองอันเนาะ ไม่ขายนะคะ จะขายพวกเพื่อนเท่านั้นนะ ขอย้ำครั้งที่สามนะคะ ถ้าย้ำเยอะก็ต้องขอโทษด้วยนะ คือเราไม่ขายจริง คือบางคนมาถามนะ เราจะไม่ ไอ จี หรือ ไลน์ อะไรเฟซบุ๊กอะไรเอาไว้นะ ก็จะเป็นปอมปอมปุรีนะ อันนี้สโลว์มาก แล้วก็จะเป็นแผ่น เออ เป็นขนมปังคิตตี้นะ เป็นปังแผ่นคิตตี้กับปังแผ่นปอมปอมปุรินนะ อันนี้จะ slow กว่านะคะ ดูดิ slow มากเลยนะ อันนี้มันไม่ slow ทำไมมันนุ่ม อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นดัชบัน <coughs> เป็นบันนั่นแหละ slow นะคะ slow อยู่นะ แล้วก็จะเป็นปังแผ่น เหมือนเป็นซูชิหรือข้าวปั้นอะไรเนี่ยแหละเนาะ ตรงกลางจะเป็นสีดำนะคะ เป็นแมวนะคะ ไม่มีหน้า มันไม่มีหน้ามาอยู่แล้วนะ แล้วก็จะเป็นพวก เป็นปอม เป็น บันปอมปอมปุรินมีสองสีนะคะ เป็นสีเขียวกับสีชมพูนะคะ แล้วก็จะเป็น เอ่ม อะไรอะ เต้าหู้นะคะ อันนี้หน้าหลุดเราไม่สามารถใช้ตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลกับสี เหลืองนะคะ ไม่สโลนะ อันนี้ก็จะเป็นเมลอนบันปอมปอมปุรินนะคะ เมลอนปอมปอมปุริน อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นขนมปังนะคะ โรยท็อปปิ้งเนี่ยนะ แล้วก็เป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ซอสราดด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น เค้กคิตตี้โรยท็อปปิ้งด้วยนะ แล้วก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วยออกจะแข็งนิดนึงนะคะ มีพวงกุญแจทุกอันนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อ หัวใจ ไม่ใช่มากระลองนะคะ หัวใจแล้วก็มีรอยเส้นนะคะ ไม่สโลนะคะ <coughs> ก็ของขายหมดไปแล้วนะคะ คือเราไม่ขายทางไปรษณีย์นะคะ ถ้าใครจะสั่งไม่ขายนะคะ ขอย้ำขายกับคนรู้จักเท่านั้นนะคะ ก็ โอเค ของขายก็จะมีอย่างที่เห็นนะคะ รวมๆกันนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็ไปดูของเรากันเลย ของเรามีสิบชิ้นนะคะ เออจะซื้อมาไม่เยอะ เราซื้อร้านเดียวกันเลยนะ ค่ะ ก็ดูของเรากันเลยนะคะ ก่อนแรกนะ อันเออ อันที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปังฝรั่งเศส เป็นปังยาวนะ เป็นปังฝรั่งเศสนะคะ เป็นของไม่แท้นะคะ สโลนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นเต่านะคะ คือเราอยากได้มานานแล้วอะอยากได้ของบราโดนะ แต่ว่ามันไม่มีนะคะ ร้านที่เขาขายมันไม่มีนะคะ สโลมากอันนี้ สโลที่สุดแล้วนะ ลองมาก็เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็แพ็กเกจนะ ไม่น่าจะใช่ของแท้นะคะ เพราะไม่มีแท็ก มันเป็นของญี่ปุ่นอาจจะเป็นของแท้หรือของไม่แท้ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็น เอ่ม เป็นปังแผ่นคิด Hello Kitty นะคะ ไม่สโลนะ แต่นิ่มๆ เป็นปังแผ่นคิตตี้โดนกัดนะ ไม่มีไส้นะคะ <coughs> ไม่สโลนะ แต่นิ่มๆนะคะ มีแท็กนะคะ แล้วก็โปรเชนนะ ของแท้นะคะ อันนี้ก็เป็นแพนเค้กคิตตี้นะคะ เป็นสีชมพูนะ แท็กนะคะ แล้วก็โปรเชนนะ ที่จริงมันมีสามสีนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็สีอะไรอีกสีหนึ่งไม่รู้นะ น่าจะสีขาวหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ คือเราอยากได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นปังเนยนะคะ วางมาก มันเปล่าจริงแล้วแบบถูกมากเลยนะคะ ร้านนี้เป็นสกุชชี่สำเป็นสำเพ็งอ่ะ มันจะมีส่วนใหญ่มันจะเป็นร้านขายส่งใช่ปะให้เราไปขายอ่ะ มันก็จะขายในราคาถูกยกโหลนะคะ อันนี้เราซื้อเยอะนะคะ หมดไปหกร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้ม เป็นปังเนยนะ สโลอยู่นะ มีพวงกุญแจด้วยนะคะ แล้วก็เป็นออนเซนบันนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อถูกหรือเปล่า ถ้าผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นออนเซนบัน เป็นไซส์มีเดียมนะคะ สีชมพูออกส้มๆ ไม่สโลนะ แล้วก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์เมลอน เอ้ยไม่ใช่เมลอน แฮมเบอร์เกอร์ปอมปอมปุรินนะ สโลอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเอิมอะไรอะเป็นแมวอะหน้าแบบวีอิมอะไรอย่างงี้ อิมอิมเนาะ เป็นสีเหลืองนะคะ สโลอยู่นะ เนื้อแน่นด้วย เป็นลายเส้นนะคะ แล้วก็เป็นกูเดตามะนะคะ กูเดทามะไข่ขี้เกียจนะคะ ไม่สโลนะ แต่นิ่มๆ นิ่มๆ เบาๆ นะคะ เป็นแท็กนะ แล้วก็มีพวงกุญแจด้วยนะ เป็นของแท้นะคะ แล้วก็เป็นมินิมาการองคิตตี้ โรยท็อปปิ้งด้วยนะ เป็นสีเขียวนะคะ เป็นพวงกุญแจทุกอันเลยนะ มีแพ็กเกจทุกอันเลยนะคะ สิบอัน อันนี้คือของเรานะ ของแถม เขาใจดีมาก นี่ เขาให้ของแถมมาให้ แต่เสียแล้ว คล้ายๆ Squid Toy เนาะ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ดู Facebook เขานะคะ รอแป๊บนะคะ จะให้ดูเอ่มชื่อ Facebook เขานะคะ ก็ แบบนึงนะคะ ช้ามากเลยอ่ะ อืม ช้า ช้า เครื่องเรามันไม่ได้เรื่องนะ เออ บ้าไปละ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็ไปที่ค้นหาก่อน ไม่ได้เสียเวลาเดี๋ยวให้ดูทีเดียวเลยเนาะ ค้นหาใน Facebook นะคะ ก็พิมพ์ไปนะคะว่า เอิ่ม สกุชี่ ราคาส่งหรือเปล่า นี่ ใช่หรือไม่ เนี่ย เราไปซื้อร้านนี้แล้ว นะคะ ที่สำเพ็งนะ นะคะ นี่เขาจะขายเป็นโหลแบบนี้นะ จะซื้ออย่างเดียวก็ได้แต่ว่าต้องซื้อหลายๆอย่างนะ ซื้ออย่างแบบเป็นยี่ห้อละอย่างเนาะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะ มีแค่นี้หรอ นี่นะคะ โหลละแปดสิบ จะขายเยอะมาก ถูกมากๆเลยนะคะ รู้หรือไม่ของแท้ ที่อื่นนะคะเขาขายสามร้อยกว่าหรือสามร้อยนะคะ ที่นี่ขายหกเอ้ยแปดสิบบาทนะคะ เป็นราคาส่งนะคะ เห็นเราซื้อหลายอันไง เขาก็เลยแบบเออ ลดเป็นราคาส่งอยู่แล้วแหละ นะคะ เป็นแบบนี้นะ ช้าดูไม่ได้ นะคะ ชื่อเฟซเขานะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่สกุชชี่ราคาส่งนะคะ ง่ายๆเลยสกุชชี่ราคาส่งนะ ขายส่งในราคาเพียงชิ้นละสิบบาท ส่งสิบสองชิ้นขึ้นไปนะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะเขานะ เราเจอกับคนขายแล้วนะคะ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า หก สี่ สอง หก ห้า นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ดีมากๆนะคะ เขาขายราคาถูก แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวแล้วเรา ก็มีเท่านี้แหละ บ๊ายบาย